องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเบี้ยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสายสมรทองกองทุนรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุริวัฒน์สายเจริญซึ่งเป็นนายกเหล่ากาชาดด้วย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ได้มาเป็น ประธานในพิธีเปิดโครงการปันน้ำใจให้กับเด็กตามแนวชายแดนปีที่สองในวันนี้ ตามที่กลุ่มผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ร่วมกันจัดโครงการปันน้ำใจให้กับเด็กตามแนวชายแดน ปีที่ผ่านมาได้นำอุปกรณ์กีฬาผ้าห่มกันหนาว และเงินสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนสองโรงเรียนคือโรง
ในโอกาสวันนี้ดีใจนะคะ ที่ได้เห็นทุกท่านนะคะได้ได้เดินทางมา ที่โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ยของเรานะคะ ในนามของโรงเรียนบ้านบ่อเบี้ยก็ขอ
รวมถึง ใฝ่รู้นะในเรื่องของกีฬาทักษะกีฬา นะครับและสิ่งที่ เราอยากเห็นคือ เด็กๆที่นี่ห่างไกลจากยาเสพติดเพราะเป็น แนวชายแดนนะครับ ก็เราก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีกลุ่มของสื่อมวลชน นะครับแล้วก็คุณปุ๊เจ้าของร้านอาหาร ครัวแม่แห้งนะคุณปุ๊อยู่นี่นะครับ นี่ก็เป็นสายบุญนะครับ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ไม่บัง
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ อีกหนึ่งรายการครับรายการสุด
ประจำการอยู่ที่ บ้านบ่อเบี้ยตรงชคห้วยไผ่ นะครับ แล้วก็มาอยู่ฐาน ฐานพานสองฐานคือฐานพยัคฆ์ดำกับพยัคฆ์คำราม เมื่อก่อน อดีตเป็นอาสาสมัครฐานพราน พื้นที่รับผิดชอบก็อยู่แถวบ่อเบี้ยเนี่ยครับ แล้วก็ไปอยู่ที่ห้วยมุ่น อำเภอน้ำปัดเนาะ <laughs> ก็ที่นี่ก็อากาศเราเห็นแล้วว่า อากาศหนาว แล้วก็ยังขาดแคลนในเรื่องของเด็กเด็กเด็กเนี่ย ผมมาสายกับคุณโบ้นะครับคุณโบ้ อ่าคุยคุยเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะไม่เจอตัวกันแต่คุยกันรู้เรื่อง นะครับคุยกันทางไลน์
ยิ่งนะคะที่ท่านสละเวลามานะคะ ในโครงการปันน้ำใจให้เด็กแนวชายแดนปีที่สองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะ ให้ท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้มอบของนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีอาหารกลางวันนะคะ เตรียมไว้สำหรับคณะนะคะทั้ง ที่มาในวันนี้นะคะ ค่ะ